สำหรับใครที่ยังเจอปัญหาเช็ดคราบน้ำและคราบยังไม่แห้งสนิทในครั้งเดียวต้องตัวนี้เลย ผ้าไมโครไฟเบอร์ชนิดพิเศษทอแบบไร้ขอบ ซับน้ำได้ดีกว่า หก เท่า ตัวเนื้อผ้านะออกแบบพิเศษสำหรับดูดซับน้ำโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูเลยนะ ในส่วนของผ้าฝั่งซ้ายนะ จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แบบเดิมนะทุกคน เชื่อว่าทุกคนน่าจะมีกันทุกบ้านแล้วก็ใช้ตัวนี้ในการเช็ดน้ำนะ นี่คือผลลัพธ์ในการเช็ดนะจะบอกยังมีคราบน้ำอยู่นะ และในภาพฝั่งขวานะ จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ double size extra dry นะ ปาดครั้งเดียวแห้งสนิท อีกทั้งนะไม่ทำลายพื้นผิวปลอดภัยต่อสีรถ แล้วลักษณะของขนนะเป็นแบบเกลียวจะช่วยลดพื้นที่สัมผัสกับผิวรถ ป้องกันการเกิดรอยระหว่างเช็ดได้ดี ไม่เป็นขุยติดรถด้วยนะ นี่เดี๋ยวเรามาเช็ดที่ตัวสีรถให้ดูเลยนะ เช็ดหลายครั้งนะก็คือยังทิ้งคราบน้ำอยู่ และจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะซับได้ทั้งคันโดยไม่ต้องบิด ครบจบในหนึ่งผืนเลย ใช้ได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในรถนะ ใช้ดีมากนะสำหรับรถขนาดเล็กขนาดใหญ่สนใจกดสั่งซื้อได้เลยที่ตะกร้านะ